กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Game Goddess of Genesis เช่นเคยเนาะเป็นการอัปเดต patch ย่อยๆ อีกแล้วเนาะเป็นการอัปเดต patch ประจำวันที่ แปด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผม แน่นอนอยู่แล้วว่าในวันนี้เป็นการอัปเดต patch แบบสุดๆไปเลยก็คือการรวมเซิร์ฟเวอร์ คือรวมหลายเซิร์ฟเวอร์มากเลยก็คืออันนี้ผมไม่ไปอ่านเนาะเซิร์ฟเวอร์ใครที่รวมกันไปก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วเนาะทราบน่าจะทราบกันไปตั้งแต่ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายกันแล้วแหละ ใครที่รวมเซิร์ฟเวอร์ก็จะรู้ๆกันดีอยู่แล้วว่า จะมีของรางวัลหรืออะไรชดเชยให้เยอะแยะไปหมดเลยเนาะถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่รวมไปแล้ว เกิดมีการตั้งชื่อที่ซ้ำกันจะสามารถเปลี่ยนชื่อฟรีได้หนึ่งครั้ง หรือคุณมีหลาย ไอ ดี ไม่ใช่หลาย ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี แต่คุณเล่นหลายเซิร์ฟเวอร์มันจะรวมมันจะเลือกเป็นตัวละครหลักของคุณเท่านั้น เพราะงั้นเซิร์ฟเวอร์ที่มันรวมไปแล้วจะหายไปเนาะสำหรับตัวละครนั้นก็ระวังกันด้วยนิดนึง อันนี้ผมขอเตือนเลย และในช่วงเวลาของการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์หรือคือการอัปเดต patch ใช้เวลาประมาณ เก้าสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น และในระยะนี้ก็จะมีรางวัลชดเชยให้ด้วยเนาะ ก็จะเป็นอะไรเอ่ย นี่ รางวัลชดเชยก็จะมีใบทองให้หนึ่งใบกับเงินอีกหนึ่งแสน อันนี้ชดเชยเลื่อนเปิดเซิร์ฟก็คือมีการเลื่อนเปิดก็จะมีการชดเชยให้อีกสองใบเป็นสามใบสำหรับวันนี้กำไรจัดจาดได้มาตั้งสามใบฟรีๆเลยเนาะ แล้วก็ยังมีแพ็คที่มาอีกอย่างก็คือ ตู้ตัวละคร เป็นตู้ rate reuse เรียกอย่างนี้ได้ไหม <laughs> เรียกเหมือนกับของเอามาใช้ใหม่เลยเนาะเราไปดูกันที่ตัวละครกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง โอเค เหมือนเดิมเลยตำนานปักษาทองเรายังอยู่กับการูด้าของเราเหมือนเดิมเนาะระยะเวลากิจกรรมเหลืออีกหกวันเท่านั้นใครที่ยังไม่มีสามารถเปิดหาตัวได้เลย หรือใครที่มีแล้วแต่มันไม่ work ก็ไม่ต้องเปิดหรือถ้าใครแบบมัน work ก็ลองเปิดกันดูได้ คือผมยังไม่มีเลยแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าเป็นยังไงเลยเนาะก็คือสัปดาห์ที่แล้วผมไม่ได้ลงนะเนี่ยผมลืมลงอ่า พี พี Duo ทำให้ผมไม่ได้รับรู้เลยว่าการูด้าเป็นยังไงบ้างใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับการูด้าแนะนำผมนิดนึงนะก็สามารถโพสต์เขียนไปได้เลย เดี๋ยวผมอ่านอ่านแล้วแน่นอนแล้วอ่าแน่นอนสิ่งที่แน่นอนผมจะขอบคุณมากเลยเนาะใครที่แบบเจอมาแล้ว หรือใครที่มีใช้หรืออะไรยังไงแนะนำกันมาได้ เพราะผมก็ยังไม่ได้เปิดเลยตอนนี้ผมดองทรัพยากรไปแล้ว ผมคิดว่าน่าจะเปิดกันการูด้าดีไหมอะหรือจะไปเปิดรอเปิดตัวละครอื่นดีเผื่อจะมีแบบสายน่ารักน่ารักมาไงสายเท่มันก็ดีคือคือเท่จัดแต่เราอยากเน้นแบบสายน่ารักได้ไหมเออโอเคเนาะสำหรับการูด้าเป็นนักธนูนะครับผมเคยอธิบายไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วเนาะสำหรับตัวละครการูด้า ใครที่แบบเพิ่งมาดูหรือหลงทางมาดูสามารถย้อนกลับไปดูได้เนาะผมทำคลิปไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แต่สำหรับข้อมูลการูด้าใครที่มียังไงก็โพสต์บอกกันไว้ได้เนาะแปะกันไว้ได้เลยเดี๋ยวผมเข้าไปอ่านแน่นอนผมขอขอบคุณล่วงหน้าเลยเนาะ และต่อมาเลยคือตู้ raid ตู้ raid สำหรับสองตัวนางมารวุ่นวาย วุ่นวายจริงๆโดยเฉพาะคีโอพัตา ถ้าตามประวัติตามท้องเรื่องอยู่แล้วเนาะก็คือนางเป็นผู้หญิงที่สวยจริง แต่ ด้วยลักษณะที่นางต้องสวยตลอดเวลาไงเพราะงั้นจะเกิดเหตุวุ่นวายอะไรมากมายเลยเนาะก็ลองไปหาอ่านประวัติศาสตร์กันดูได้คือผมก็ไม่ค่อยช่ำพวกนี้หรอกแต่ถ้าเกิดผมผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วย และอีกหนึ่งตัวถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไม ทำไมจิ้งจอกถึงด้วยล่ะจิ้งจอกนี่ตัวดีเลยครับใน ทางฝั่งญี่ปุ่นโดยเฉพาะตัวละครผู้หญิง ส่วนมากจิ้งจอกอะมักจะไม่มีเพศใช่ไหมจะเปลี่ยนเป็นเพศชายเพศหญิงก็ได้แล้วแต่ แล้วก็ชอบที่แบบจะชอบออกไปป่วนชาวบ้านนะนี่ตัวดีเลย แต่ถ้าบอกว่า ผู้เล่นใหม่ควรเปิดไหม ผู้เล่นใหม่ควรเปิดไหมเราตีมาถึงตรงนี้เลย ผมยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะสำหรับผู้เล่นใหม่ ก็คือมันไปได้ยากคือคุณต้องมีของในระดับหนึ่งจริงๆถึงจะทำสองตัวนี้ได้โหดๆมากๆโดยเฉพาะสำหรับ อ่าทามาโมะ หรือคือจิ้งจอกเก้าหางจิ้งจอกธรรมดานี่ไม่น่าจะเก้าหางเอ๊ะหรือมีหางหรือมีเก้ายังไง โอเค ก็คือทามาโมะเป็นธาตุน้ำสำหรับ assassin นี่ก็จะมีบอกให้เลยเนาะ ก็คือเป็นประเภทสไตล์ที่ว่าธาตุน้ำเนี่ยเพิ่มอัตราการหลบหลีกอยู่แล้วด้วยแต่ถ้าเกิดนางหลบหลีกเนี่ยหรืออีกฝ่ายติดน้ำแข็งเนี่ยจะตี damage ได้รุนแรงมากๆเพราะงั้นจะแตกต่างกับ assassin ตัวอื่นนิดหน่อยแต่ speed ของ ทามาโมะจะต่ำที่สุด ต่ำที่สุดในบรรดาเหล่า assassin ทั้งหมด บางที fighter บางตัวยังเกิดก่อนเลย เพราะงั้นถ้าคุณจะทำหรือจะเปิดหาตู้นี้คุณต้องมีของในระดับหนึ่งเคียวพัตตาด้วยนะเคียวพัตตาก็ต้องมีของด้วยเช่นกัน skill เคียวพัตตาก็ดีมากโดยเฉพาะ skill หมู่ สามารถลบล้าง buff ฝ่ายตรงข้ามได้เลย ระยะเวลากิจกรรมทั้งหมดสิบสามวันนะครับผมหรือก็คือสองสัปดาห์เพราะงั้น ใครคิดจะเปิดตู้นี้พิจารณาดีๆก่อนเนาะว่าคุ้มไหมกับสิ่งที่คุณจะทำ ต่อมา เสียงจากสวรรค์ระยะเวลากิจกรรมสิบสามวัน ไซเลนซูริเอลและซีล่า ซูริเอลและซีล่าคือน้องแฝดสำหรับตู้ขวานี้ และไซเลนสำหรับ ฝั่งซ้ายเนาะสำหรับนางเงือก ถ้าใครเน้นแบบสายแบบน่ารักโลลิหรือ พี่สาวใจดี ตู้นี้ผมแนะนำเลยสำหรับตู้อวย ตู้อวยสำหรับทุกท่านเลยนะคือผมแนะนำ ซูริเอล and ซีล่า เป็น assassin อีกหนึ่งตัวที่ปวดหัวมากๆเลย นี่ เป็น assassin สองตัวที่ปวดหัวมากๆ ถ้าเกิดยืนใน arena อ่า arena เนี่ย น้องสองคนนี้จะทำให้ทีม wind walk ทั้งทีม ยิ่งถ้าเปิดก่อน เพราะงั้นปวดหัวมากๆเลยนะ แต่ก็จะมีตัวแก้ทางอยู่แล้วล่ะจากที่ผมลองไป test skill ดูมา ตัวแก้ทางผมคิดว่า คือคีโอพัตตาที่อยู่ฝั่งนี้ เพราะงั้นเวลาตู้ raid มาเนี่ยมันมักจะมีตัวที่มาแก้ทางเสมอ หรือไม่ก็จะมีตัวมา support หรือ boost damage ประมาณนี้สำหรับตู้ raid ที่จะกลับมาแต่ละรอบ มันจะมีตัวแก้ทางของมันอยู่ ไซเรน ไซเรนเป็นพระ support ที่ดีมากๆ เพิ่ม shield ให้เพื่อน เพิ่ม heal ก็รุนแรง แถมยังมีความสามารถในการเคาน์เตอร์ฝ่ายตรงข้ามได้รุนแรงจัดๆหรือคือโต้น้ำเป็นไม้ตาย เป็นเหมือน buff นะครับผมลบล้าง debuff ของฝ่ายเราด้วยก็คือลบล้าง buff ทุกอย่างเลย แต่เป็นการสุ่มนะสองอย่าง งงไหมงงไหม <laughs> เดี๋ยวผมพูดงง โอเคสำหรับสายอวยหรือสายอะไรก็ตามที่ทุกคนชอบ พูดอย่างนี้มันดูหยาบไปไหมอ่ะ ผมรู้สึกเหมือนแบบเหมือนดูหยาบเลยเอางี้แล้วกัน เราพูดงี้ สายอวยใครที่ชอบสามารถเปิดตู้ raid นี้ได้เลย ระยะเวลากิจกรรม สิบสาม วัน ผู้เล่นใหม่ควรเปิดไหม ถ้าคุณจะหาไซเรนผมแนะนำ แต่มีตัวที่ดีกว่า มันมีตัวที่แบบสามารถที่จะไปได้ทุกที่พอๆกับไซเรนเลยคือน้องขนมของเราเทียนเชียนั่นเอง เป็นธาตุไฟด้วยธาตุไฟที่ทำง่ายมาก เพราะว่ามันจะไป boost critical ให้คือโอกาสติดจะสูงมาก แต่ไซเรนจะไปทางตี้ของสายหลบหลีกมากกว่า เพราะงั้นคุณต้องตัดสินใจดีๆเนาะเพราะรอบนี้คือ ตู้ reuse ของเราหรือคือตู้ raid กลับมาใหม่เนี่ยมาทีเดียวถึงสี่ตัวละครเลย มาสองตู้เลยสำหรับสองสัปดาห์ เพราะงั้นคุณต้องเลือกเปิดจริงๆ หรือการที่มันมาถึงสองตู้เนี่ย ในสัปดาห์หน้าจะรีตัวละครใหม่แล้ว หมายความว่าตัวใหม่กำลังจะมา อาจจะมีตัวที่ peak แบบ grand opening เลยแน่นอน คือแบบสุดจัดประหลัดบอกอะไรเงี้ย แต่ถ้าประหลัดไม่บอกผมก็ไม่รู้ละครับ อ่าช็อกเลยเล่นเองงงเองอื่นเอง โอเค ระยะเวลากิจกรรมเหลือสิบสามวันเนาะใครที่อยากจะเปิดสำหรับผู้เล่นเก่าสามารถเปิดหาได้เลย ผมพอผมเห็นว่าตู้นี้มาผมยังลังเลเลยนะ ว่าผมจะตำนานปักษาไหม หรือจะไปรอตู้ raid ใหม่ หรือจะเปิดเอาตู้นี้เลย เพราะผมอยากได้ตู้นี้อยู่แล้วด้วยโดยเฉพาะฝาแฝดสองตัวนี้สองน้องดิไม่ใช่สองตัวสองคนนี้ คือผมอยากได้มากๆเลย เพราะงั้นถ้าเกิดเป็นผู้เล่นเก่า ผมแนะนำตู้นี้ไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดผู้เล่นเก่าคุณทำครบแล้วหรือแบบ full จัดๆแล้วแต่ที่ยังขาดอยู่คือคิโอพัตตาหรือทามามะคุณเปิดนี้ได้เลยหรือ คุณมีข้อมูลอะไรมาแนะนำหรือมาแชร์กันได้เนาะเนาะสำหรับสองสองตู้นี้เลย และเหลืออีกหนึ่งตู้ที่กำลังจะหมดไป เทพีแห่งความมืดเฟย่าและมู่หลาน สำหรับผู้เล่นเก่าคุณควรเปิดอยู่แล้วอันนี้ โดยเฉพาะมูหลานก็ถือว่าของจริงมากสำหรับการเผาไหม้ มูหลานเป็น fighter ที่เผาได้รุนแรงจัดๆ เฟย่าเป็น ดี พี เอส speed ที่เร็วมากๆ แถมยังมี buff mark หัวที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามลด damage ลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีมาก สำหรับตู้นี้สาย พี วี พี หรือสายผู้เล่นเก่าที่อยากจะไปลุยด่านอะไรประมาณนี้ คุณมาเปิดได้เลย ระยะเวลากิจกรรมเหลืออีกหกวันนะ ก็คือรอบนี้ตัวละครมาเยอะมากเลย ผมอาจจะไม่ได้อธิบายทุกตัวเนาะ หรือถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องขออภัยด้วย โอเคต่อมา มี rate อาวุธมาใหม่ที่เข้ามาใหม่เลยก็คือตู้นี้ โทสะแห่งอาซูล่า อุปกรณ์ rate up มีอะไรบ้าง สิ่งที่มาใหม่เลยคือชิ้นนี้ เกาะราชาอาชูล่า ไปดู status กันดีกว่า status ของเกาะชนิดนี้คือ พลังบวก แปดเปอร์เซ็นต์ critical แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเริ่มต่อสู้ตนจะได้รับสถานะเกาะราชาพิฆาต เกาะราชาพิฆาต damage ที่ได้รับ ลดลง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ทั้งหมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับ สะท้อนกับผู้ที่โจมตี สะท้อน damage สูงสุดจะไม่เกินพลังที่ใช้ สิบ เท่า จะไม่ถูกบล็อก critical หลบขาดและจะไม่ได้รับ เว้น damage ที่เพิ่มขึ้นนานสาม turn ไม่สามารถโดนลบล้างได้ ก็คือสะท้อน damage ฝ่ายตรงข้ามเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แถมตัวเองยังโดน damage ลดลงอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับสาย พี วี พี เกาะราชาอาชูล่าคุณควรมีเป็นอย่างยิ่ง ผมพูดอย่างนี้นะ คือคุณควรมีจริงๆ เพราะว่ามันใส่ได้ถึง สี่ ตำแหน่งเลยก็คือ tank fighter assassin และนักธนู อ่าสามอย่างเนี่ยคุณไปใส่อย่างอื่นก็ได้สำหรับ fighter นักธนูหรืออะไรครับ หรือ assassin แต่ถ้าแทงคุณใส่ การเคาน์เตอร์ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย หรือคือการสะท้อน damage บวกกับ rune สะท้อนเนี่ย ถึงมันจะบอกว่าสะท้อนไม่เกิน สิบ เท่า แต่ถ้าเกิดคุณสมมติคุณโดนมาประมาณสัก ห้าหมื่น damage ห้าหมื่นทีเดียวตูมตายเลย สิบ เท่าคือ ห้า ล้าน ฮีโร่เลือดมันไม่ถึงอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ ประมาณ ห้า ล้าน แค่ประมาณ สามแสน สี่แสน ก็ดับแล้วครับ เพราะงั้นแต่มันไม่ได้สะท้อนหมู่นะ มันสะท้อนสำหรับผู้เล่นที่ตีเข้ามาเท่านั้น เกาะราชาอาชูล่า ผู้เล่นเก่าคุณควรมีสำหรับสาย พี วี พี แต่ผู้เล่นใหม่คุณอย่าเพิ่งทำ พี วี พี คุณไปทำอาวุธชนิดอื่นก่อนดีกว่า โอเค เรามาดูอาวุธชนิดอื่นบ้าง ก่อนนี้ผมอธิบายไปแล้วเนาะสำหรับราชาอาชูล่า กุญแจสวรรค์ กุญแจสวรรค์สำหรับพระและ mage ทำ effect heal เพิ่มมากขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ขณะทำการ heal จาก skill เดี่ยวมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะลบล้าง debuff หนึ่งอย่างบนตัวเขา ขณะทำการ skill หมู่มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลบล้าง debuff หนึ่งอย่าง ถ้าเกิด heal ขณะทำการ heal skill หมู่ถูกต้องไหมโอกาสที่จะลบล้าง buff หนึ่งอย่างเนี่ย แต่หนึ่งอย่างเนี่ยคือมันโดนทุกตัวอยู่แล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ คุณมีห้าตัวเนี่ยหนึ่งในห้าต้องโดนลบแน่นอน แต่ถ้าเกิดคุณใช้ skill heal เดียวเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ buff นั้นหายไปเลย เพราะงั้นสำหรับพระ คาถานี้ไปได้ทุกที่ สำหรับพระอันนี้ผมแนะนำคุณควรมีไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่ก็ตาม สำหรับพระอันนี้ไปได้ทุกที่เลยสำหรับอาวุธชนิดนี้กุญแจสวรรค์เนาะ ต่อมาจุติสตาร์ไลท์ จุติสตาร์ไลท์ barrier แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อ เอช พี มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปัญญาเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ ใส่ให้พระถือว่าดีมากๆเลย ใส่ให้พระเลยนะเพราะปกติพระเนี่ย มันไม่ตายอยู่แล้วถ้าเกิดคุณใส่ของดีๆอันนี้เป็นหมวกถูกต้องไหม เพราะงั้นเลือดของพระเนี่ยจะฮิวแรงเสมออยู่แล้วโดยเฉพาะมันจะฮิวตัวเองแรงกว่าชาวบ้านเนี่ย ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์แต่จะฮิวแรงกว่าเพราะงั้นเลือดของพระจะเกินเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแต่แลกมาด้วยกับความบาง เพราะงั้นความบางมันจะมีเกราะมาทดแทนถูกต้องนะ เพราะงั้นยังไงพระก็อยู่นานแน่นอนและฮิวแรงยิ่ง boost boost ปัญญาเพิ่มขึ้นเนี่ยยิ่งฮิวแรงไปใหญ่ อุปกรณ์เซตนี้หนึ่งกุญแจสวรรค์ จุติสตาร์ไลท์ใส่ให้พระดีทั้งคู่เลย หรือหมวกชนิดนี้ไปใส่ให้เวทก็ดีเช่นกันเพราะ damage เวทจะแรงขึ้น ต่อมาเครื่องประดับ คำสาปว่างเปล่าใส่ได้สี่ตำแหน่งพระและ mage ไม่สามารถใส่ได้ เรามาดู rate กันพลัง แปดเปอร์เซ็นต์ เอช พี สี่จุดห้า Critical สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดีไหมสำหรับผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่ อันนี้ยังไม่ฟันธงว่าดีจริงๆไหมเพราะมันมีอุปกรณ์ที่ดีกว่าถูกต้องไหมแถม skill หมุนเวียนบ้าคลั่งพลังบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าจะใส่ให้กับ ประเภทนักธนูถ้าใส่ให้นักธนู ถือว่ายัง work อยู่ assassin ผมว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่ ใส่ให้ fighter ดีไหม fighter ดีนะ fighter ถึกด้วยแล้วเกิดเลือดเยอะด้วย critical ด้วย อารมณ์เหมือน assassin แต่มีแต่มีความถึกกว่า โอเคสี่อุปกรณ์ที่ผมแนะนำไปแล้วแต่สำหรับ พี วี พี ผมแนะนำชนิดนี้เลยเกาะราชาอาชูล่า สำหรับพระที่จะไปได้ทุกที่ กุญแจสวรรค์กับ จุติสตาร์ไลท์สามารถใส่ให้ mage ได้ด้วยแต่คาถาใส่ให้พระเท่านั้นจะ work ที่สุด ส่วนคำสาปว่างเปล่าอันนี้ผมยังไม่ขอแนะนำนะว่ามัน work ไหมสำหรับใส่ให้ตัวอะไรดี โอเคใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับอุปกรณ์ชนิดนี้ สี่อุปกรณ์ชนิดนี้เนาะ เรามาแบ่งเปลี่ยนอ่าเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เราไม่ว่ากันเลยเนาะแต่ถ้าเกิดข้อมูลผมผิดยังไงต้องขออภัยด้วยจริงๆโอเค อ่าและอีกอย่างอย่าลืมนะสำหรับโทสะแห่งอาชูล่าตู้ raid นี้อุปกรณ์นี้ผมว่า work มากๆเลย ระยะเวลากิจกรรมเหลืออีกหกวันก็คือตู้ raid มันจะเปลี่ยนทุกสัปดาห์เสมอ แล้วก็การเปิดสำหรับตู้นี้จะใช้ใบลุง เปิดทุกๆสามสิบครั้งจะมีการันตีอาวุธได้ได้ของจากตู้ raid เนี่ย หนึ่งในสี่ชิ้นนี้สามสิบครั้ง เพราะงั้นมันจะไม่การันตีได้เนาะแต่สามสิบครั้งมันจะการันตีได้ตรงนี้แน่ๆเพราะงั้น การเปิดอุปกรณ์พวกนี้เป็นอะไรที่ได้ยากมากๆเลยแต่ถ้าเกิดคุณดวงดีแล้วคุณเปิดได้เนี่ย ถือว่าโชคดีมากๆเลย โอเคสำหรับตู้อัญเชิญฮีโร่ปกติคงไม่มีอะไรเนาะเพราะงั้นการูด้าลงในตู้ raid ปกตินะแต่คุณต้องไปวัดดวงเอาจากสิบ ฮีโร่อีกสิบตัวที่เหลือนะว่าคุณจะมีไหม ตู้ raid อุปกรณ์นี้เหมือนกัน ก็จะมีอยู่ลงในตู้นี้แหละนี่อุปกรณ์เนี่ยชูล่า คุณก็ต้องไปสุ่มเอาอุปกรณ์นี้หนึ่งในสามสิบอย่างนี้ประมาณนี้เนาะหนึ่งในสามสิบเลย เพราะมันจะรวมไปทุกอย่างเลยทั้งเครื่องประดับทั้งหมวกทั้งอะไรรวมไว้หมดเลย ตู้ raid นี้ก็เหมือนกันรวมไว้ทุกอย่างเลยแต่มันจะเป็น rate up ให้เนาะ โอเคสำหรับตู้อัญเชิญน่าจะหมดแล้ว ต่อไปเป็นอีเวนต์ อีเวนต์เทวทูตจำแลงระยะเวลากิจกรรมเหลืออีกสิบวันเนาะ เวลาท้าดวลเหลืออีกหกวันและร้านค้าเหลืออีกสิบวัน เพราะงั้นใครที่ยังไม่ได้แลกของสามารถแลกได้เลยตึ้มเปิดมาได้อะไรโอ้ยยังไม่ได้ดู โอเคอย่างที่ผมบอก ถ้าเกิดคุณไม่รู้จะเลือกอะไรให้คุณเลือกทั้งหมดเลยโดยเอาจุดสำคัญก่อนไล่ตั้งแต่อันบนซ้ายมือแล้วค่อยไล่ลงไปเรื่อยๆเลยเนาะ ใครที่เก็บได้ครบรางวัลผลงานไปถึง เจ็ดพัน เนี่ย ถือว่าคุณเทพมากๆใครมีตี้ยังไงถือจัดยังไงสามารถแนะนำผมได้ลองบอกกันเลย เนาะบางทีผมก็ไม่ค่อยผ่าน ไม่รู้ทำไมรู้สึกเหมือนแบบเดี๋ยวนี้ผมเริ่มไม่ค่อยได้ทำของไงก็คือแบบ มันไม่มีของจะให้ทำอ่ะคือแบบว่า อุปกรณ์ผมมันเกลือมากๆเลย เพราะงั้นผมก็เลยจะลงได้ประมาณนี้สูตรที่ผมลงจะประมาณนี้ปั๊บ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 ที่ตรงนี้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  ประมาณนี้ ประมาณนี้ อะไรที่มันเร่ง speed ผมจะไม่เลือกเลยเพราะฝ่ายตรงข้ามมันจะเปิดเร็วแล้วจะทำให้เรามีปัญหา เพราะงั้นนี่เอาลืมอีกอันหนึ่งนี่หกร้อยห้าสิบจะได้รอบหนึ่งประมาณนี้เนาะ ระยะเวลากิจกรรมเหลืออีกสิบวันเท่านั้นถ้ารวมทั้งหมดเลย อย่าลืมไปเคลียร์กันด้วยล่ะ สมบัติลับอัสการ์ดระยะเวลากิจกรรมเหลืออีกหกวันสายเติมอย่าลืมไปเติมกันด้วยล่ะ โอ้โหอย่าลืมไปเติมพูดเหมือนแบบ ทุกคนนี่แบบล้ำเหลือมากๆหรือถ้าใครที่แบบว่าเอ้ยพี่เห็นแบบไอดีแล้วแบบน่าเวทนาชีวิตมากเลยดูพลังโจมตีพลังรวม สองแสนหกหมื่น คนอื่นที่เข้ามาดูผมบางคน ห้าแสน หกแสน เจ็ดแสน ก็มี ก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหรืออะไรก็ตามแต่ผมแบบ โคตรอายแบบอายสุดๆเลยพลัง สองแสนหกหมื่น ใครที่แบบเวทนาผมสามารถ ทักแชทและ ทักแชทเข้ามาในเกมแล้วเติมให้ได้เลยก็โอ้โหโคตรเจ๋งหน้าด้านในการขอมากๆเนาะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้อันนี้แค่พูดเล่นเนาะอย่าอย่าอย่าเอาตังพวกคุณมาลงที่ผมเลยเนาะ คือถ้าเกิดมาลงที่ผมเนี่ยผมนี่รู้สึกผิดเลยนะว่า เฮ้ยทำไมเราได้แค่นี้อะไรอย่างนี้ไงแล้วถ้าเกิดคุณเติมให้ผมแล้วด้วยนี่แบบ โคตรแย่นี่พูดเหมือนแบบเขาจะเติมให้เราไงไม่รู้อะ <laughs> โอเคกิจกรรมต่อมา ของขวัญโลกใหม่ๆ ระยะเวลากิจกรรมอีกหกวัน เหลืออีกหกวันนะวันนี้คือวันที่เจ็ด เพราะงั้นต้องล็อกอินทุกวันห้ามขาดเด็ดขาดเพราะอันนี้มีแจกแจกแบบสุดๆกันไปเลย คือแจกเยอะอยู่นะแจกวันละใบเลยใช่ไหม เจ็ดวันเจ็ดใบไม่แจกให้ครบละครับจะได้เปิดได้สิบครั้งโอเคไม่เป็นไรก็ของฟรีเรารับหมด ระยะเวลากิจกรรมคือเจ็ดวันนับวันนี้ด้วยเพราะงั้น อย่าลืมเด็ดขาดเลยเนาะ โอเคต่อมาเป็นอะไร ต่อมาเป็นเรื่องเพื่อนไหมมีหลายคนที่อยากจะ add เพื่อนผมสามารถ add กันได้เลยตอนนี้เพื่อนผมเต็มละร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ ถ้าเกิดคุณ add มาผมก็จะคัดคนที่ไม่ได้ on ไว้ให้ว่า เขาไม่ on กันเท่าไหร่ยังไงกี่วันเนี่ยอย่างเงี้ย มีหนึ่งชั่วโมงเจ็ดวันเนี่ยเดี๋ยวผมลบออกแล้วรับพวกคุณให้เลยหรือถ้าเกิดใครที่ว่าอยู่ต่างเซิร์ฟเวอร์สามารถ add เพื่อนกันตรงนี้ได้ หรือถ้าเกิดผมกดไปแล้วอยู่ๆเพื่อนตรงนี้มันไม่ขึ้นนะ ให้ลอง add ใหม่ดูเผื่อเผลอเผื่อผมเผลอไปกด ปฏิเสธผมต้องขออภัยด้วยบางทีเบอร์เบอร์แล้วไปกดรับไง นี่ก็จะมีเพื่อนดีเย็นใครไม่รู้ เขาก็จะ add เพื่อนผมมามีเพื่อนต่างเซิร์ฟเวอร์เราไม่มีปัญหาเลย สามารถ add กันมาไว้ได้เนาะ ต่อมาเป็น คำสั่งรับล่ารางวัล ระยะเวลากิจกรรมเหลือห้าวันเท่านั้น สำหรับใครที่อยากได้เฟย่า อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยล่ะเพียงแค่คุณเติมเพียง สามร้อยบาทเท่านั้นคุณจะได้เฟย่าไปใช้ฟรีๆเลยหนึ่งตัว ได้แค่สามดาวแล้วแต่ถ้าเกิดคุณมีสามดาวคุณเติมแพ็คนี้คุณจะได้สี่ดาวไปเลย ใครที่แบบเก็บกลัวเก็บดาวไม่ครบสามารถใช้ตรงนี้ได้เนาะเก็บเลเวลใช้ดาวซื้อหรือคุณจะเป็นสายเปย์หน่อยคุณจ่ายเลยสักประมาณห้าร้อยเกือบหกร้อยบาท คุณจะได้อีกยี่สิบเลเวล ไปเลยเนาะ หรือถ้าเกิดคุณไม่ได้ซีอะไรคุณจ่ายสามร้อยแล้วคุณทำ quest ทุกๆวันเดี๋ยวก็ครบเอง ผมก็ครบแน่นอนหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยห้าวันจะทันเหรอครับนั่นน่ะสิผมก็สงสัยเหมือนกันเพราะว่าอะไร เพราะว่ากิจกรรมอันเนี้ย มันมาตอน มันมาเกือบแบบ ยังไงดีอ่ะมันมาคือมันนับยี่สิบวันมันเหลือประมาณนั้นยี่สิบวัน มันควรต้องมาประมาณเหลือยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าวันแต่อยู่มันมาจากไหนไม่รู้แล้วมันขึ้นมาเหลือยี่สิบวัน เพราะว่า คำสั่งล่าอ่าคำสั่งรับล่ารางวัล มันหมดไปแล้วกว่าอาทิตย์กว่าแล้วอยู่มันเพิ่งมา มันเพิ่งมาทำให้ผมน่าจะเก็บไปครบเพราะงั้นเดี๋ยวผมอาจจะต้องไปโดนดาวนิดๆหน่อยๆเนาะ สำหรับแพ็คร้านค้าคงไม่มีอะไรให้เติมเนาะก็เพราะงั้นผมไม่แนะนำแล้วกัน โอเคสำหรับแผ่นในวันนี้คงไม่มีอะไรมากเนาะหรือถ้าเกิดข้อมูลผมตกหล่นยังไงผมต้องขออภัยด้วยเนาะหรือถ้าเกิดผมขาดหายอะไรยังไง โพสต์บอกกันไว้ได้ว่าเฮ้ยผมลืมตรงนี้เราควรทำกิจกรรมตรงนี้ควรอธิบายตรงนี้ใหม่ สามารถแจ้งบอกกันไว้ได้เนาะหรือใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วชอบยังไงช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ในคลิปหน้าด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับบ๊ายบาย